บทที่ สามพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามนี่เป็นสภาพอากาศเลวร้ายที่เกิดขึ้นเพียงครั้งหนึ่งในรอบพันปี ดังนั้นเกษตรกรผู้เก็บสมุนไพรจึงเกิดความตื่นตระหนก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหากพวกเขาไม่ออกไปเก็บสมุนไพร พวกเขาจะไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นหินวิญญาณและอาหารได้ ดังนั้นพวกเขาจะต้องพบกับความตายในไม่ช้า เวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เต็มและสภาพอากาศที่แปลกประหลาดไม่เพียงไม่หยุดลง แต่ยังเลวร้ายลงเรื่อยๆ เกือบจะทำลายกระท่อมฟางของพวกเขาไปเสียด้วยซ้ำ เกษตรกรเก็บสมุนไพรกลัวแม้กระทั่งจะนอนหลับในเวลากลางคืน เนื่องจากกลัวว่าเมื่อพวกเขาหลับตาลงแล้ว พวกเขาจะลืมตาไม่ได้อีกเลย เด็กๆหลายคนร้องไห้ที่บ้านเนื่องจากความหิวโหย และเกษตรกรผู้เก็บสมุนไพร ส่วนใหญ่ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากใช้สมุนไพรที่ตากแห้งที่บ้านเพื่อเติมท้อง พวกเขาไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่เช่นนี้ต่อไปได้อีกนานแค่ไหน จะดีกว่าถ้าพวกเขาถูกทำลายโดยตรง เพื่อที่พวกเขาจะไม่ต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวเช่นนี้ทุกๆวัน หลิวอยู่เยี่ยนและหลิวอยู่หางพี่สาวและน้องชายก็ไม่สามารถหลีกหนีจากภัยพิบัติครั้งนี้ได้ พวกเขาไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว และทำได้เพียงเคี้ยวสมุนไพรบางชนิดเพื่อดับความหิวเท่านั้น กระท่อมมุงจากของพวกเขารั่วไปทั่วเพราะลมหนาว พี่สาวและน้องชายนอนขดตัวอยู่ด้วยกันอย่างแน่นขนาด เพราะรู้สึกหนาวสั่น หลิวอยู่หางหนาวมาก จนเขาสั่นราวกับว่าโดนไฟฟ้าช็อต ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและเขากล่าวว่า พี่สาวเราจะตายไหม คนเฒ่าคนแก่เคยเล่าเรื่องสยองขวัญว่า ถ้าหิมะตกในหุบเขายาสวรรค์ พวกเราทุกคนจะต้องตายฉันหนาวและหิวมาก ตอนนี้ฉันไม่คิดว่าจะทนได้อีกต่อไปแล้ว หลิวอยู่เยี่ยนรู้สึกทุกข์ใจมาก จนเธอเอาฟางทั้งหมดในบ้านคลุมหลิวอยู่ห่างไว้ นางก็มีจิตใจหวาดกลัวมากเช่นกัน นางยังได้ยินเรื่องราวที่เล่าโดยผู้เฒ่าผู้แก่ และสภาพอากาศในปัจจุบันเป็นสัญญาณชัดเจนว่าหุบเขายาสวรรค์กำลังจะถูกทำลาย อย่างไรก็ตามเธอยังคงปลอบใจหลิวอยู่หางอย่างอ่อนโยน เราจะตายได้อย่างไร ไม่ต้องกังวลเราสามารถอดทนได้ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่านี่เป็นเพียงเรื่องเล่า ไม่ใช่เรื่องจริง หุบเขาแห่งยาสวรรค์ไม่เคยมีหิมะตกเลย ดังนั้นครั้งนี้จึงมีหิมะตกมากกว่าปกติ อย่าคิดมากเกินไป รออีกสองวันนะ เราจะไปเก็บสมุนไพรบนภูเขากันต่อ แล้วเราจะนำไปแลกเป็นอาหารได้ทันที หลิวอยู่หางไม่อยากให้หลิวอยู่เยี่ยนกังวล ดังนั้นเขาจึงพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง และนำฟางคลุมให้พี่สาวและคลุมให้ตัวเองอีกเล็กน้อยตามร่างกายของเขา เมื่อผู้คนในหุบเขายารู้สึกว่าพวกเขากำลังจะตาย สิ่งเดียวกันก็เกิดขึ้นกับหยางเฉินเช่นกัน เขายังรู้สึกว่าเขาไม่สามารถอดทนต่อไปได้อีกแล้ว เกษตรกรปลูกสมุนไพรได้แค่เพียงสัมผัสผิวดินเท่านั้น พวกเขาก็ไม่สามารถทนทานต่อสิ่งนี้ได้อีกต่อไป และพวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะออกมาจากกระท่อมฟางของพวกเขาด้วยซ้ำ สำหรับหยางเฉินมันก็เหมือนกับตกนรกเลยทีเดียว เขาต้องทนทุกข์ทรมานอย่างไร้มนุษยธรรม มีทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่าลม และหิมะเข้ามารุมเขาอย่างต่อเนื่อง ร่างกายของเขาที่ไม่สามารถถูกอาวุธทำร้ายได้ กลับเต็มไปด้วยรูพรุนจากการถูกทรมาน มันถูกปกคลุมไปด้วยรอยแตกร้าวคล้ายใยแมงมุม และมีเลือดสีแดงสดอยู่บนรอยแตกร้าวเหล่านั้น เลือดทำให้เตียงหินเย็นกลายเป็นสีแดง ดวงตาของหยางเฉินเบิกกว้างใบหน้าของเขาซีดเผือดร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยลมหายใจของเขาอ่อนแรงและเขาดูเหมือนกับว่าเขากำลังจะตายอยู่ตลอดเวลาตัวเขาเองก็รู้สึกว่าตนไม่อาจทนทานต่อไปได้อีก หยางเฉินกล้าที่จะพูดว่าความเจ็บปวดที่เขากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้เป็นความเจ็บปวดที่เจ็บปวดที่สุดในโลกและเป็นความเจ็บปวดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน บูม มีเสียงดังอีกครั้งและมังกรสีทองก็พุ่งลงมาจากท้องฟ้าหลังจากวนรอบแล้วมันก็พุ่งตรงไปที่วิหารบนภูเขา ผู้คนจำนวนมากในหุบเขายามองเห็นฉากนี้ผ่านรอยแยกของประตูพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังฝันและจ้องมองด้วยตาเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อแต่เมื่อพวกเขาวิ่งไปที่ประตูเพื่อดูมังกรสีทองก็หายไปในทิศทางของป่าทึบลึกแล้ว ขณะเดียวกันพลังชี่จำนวนมหาศาลก็พุ่งออกมาจากเชิงหุบเขาข้างวิหารบนภูเขาอย่างกระทันหันและพุ่งเข้าไปในวิหารบนภูเขาอย่างบ้าคลั่งเช่นกัน บทที่ สามพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้คนในหุบเขายาสวรรค์ต่างตกตะลึงเมื่อพวกเขาเห็นมังกรสีทองลงมาจากท้องฟ้า นี่เป็นสัตว์ในตำนานที่พวกเขาเคยได้ยินมาแต่ในตำนานเท่านั้นพวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็นสิ่งนี้ด้วยตาตัวเองในวันนี้ ถึงแม้จะเพียงแค่แวบผ่านไปแต่บางคนก็ยังมองเห็นได้ชัดเจนและตกตะลึง โอ้พระเจ้านั่นมังกรทองจริงๆเหรอฉันได้เห็นมังกรจริงๆมังกรสวรรค์ปรากฏตัวในหุบเขายาสวรรค์ของเรานี่มันเหลือเชื่อจริงๆ ตาฉันฝาดไปหรือเปล่า แต่เจ้ามังกรทองยักษ์นั้นช่างสดใสและชัดเจนเหลือเกินและในที่สุดมันก็ดูเหมือนจะบินเข้าไปในป่าลึกแล้วเป็นไปได้ไหมว่าเซียนในตำนานจากหุบเขายาสวรรค์ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง สภาพอากาศที่แปลกประหลาดและเลวร้ายเช่นนี้เกิดขึ้นมาหลายวันแล้วและตอนนี้มังกรทองก็ปรากฏตัวขึ้นหุบเขายาสวรรค์ของเราจะถูกทำลายหรือว่าจะมีเซียนกำลังลงมา ทุกวันนี้ผู้คนในหุบเขายาไม่เพียงแต่ต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัว ความหิวโหย และความหนาวเย็นตลอดทั้งวันเท่านั้น แต่ยังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาอีกด้วย บางคนก็รำลึกถึงเรื่องราวต่างๆที่ได้รับการถ่ายทอดสืบทอดกันมา บางคนกล่าวว่ามีเทพเจ้าอาศัยอยู่ในป่าลึกของหุบเขายาสวรรค์ มันปรากฏตัวขึ้นเมื่อนานมาแล้ว และต่อมาก็ถอยร่นไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของหุบเขายา ดังนั้นส่วนที่ลึกที่สุดของป่าจึงกลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามของหุบเขายาสวรรค์ เส้นทางยังเต็มไปด้วยอันตรายต่างๆ และสัตว์ร้ายที่ทำให้ผู้คนไม่สามารถเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดของป่าได้สำเร็จ ในอดีตมีคนจำนวนมากเชื่อว่าแม้ว่าเทพเจ้าในตำนานจะมีอยู่จริง แต่เขาก็อาจจะจากไปนานแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อตอนนี้ผู้คนได้เห็นมังกรลงมาจากท้องฟ้า พวกเขาจึงคาดเดาว่าเทพเจ้าอาจจะกลับมาแล้ว ในเวลาเดียวกันบางคนก็คาดเดาว่าการปรากฏตัวของมังกรสีทองมีแนวโน้มที่จะทำลายหุบเขายาสวรรค์มากที่สุด ในขณะนั้นความกลัวในใจของผู้คนจำนวนมากก็แข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง สำหรับผู้คนในหุบเขายา พวกเขามีความกระตือรือร้นที่จะได้เห็นว่าความลึกของป่าทึบนั้นเป็นอย่างไร พวกเขาอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในป่าทึบลึกนี้ อาจจะเป็นเทพเจ้าปีศาจ สัตว์ประหลาด หรือดินแดนสมุนไพรสวรรค์ในตำนานก็ตาม ท้ายที่สุดแล้ว ผู้อาวุโสมีแผนที่ขุมทรัพย์ดินแดนสวรรค์แห่งสมุนไพรที่ส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่น แม้ว่าจะไม่มีใครเคยเห็นแผนที่ขุมทรัพย์ของดินแดนสวรรค์แห่งสมุนไพรเลย และไม่มีใครรู้ตำแหน่งที่แน่นอนของมัน แต่ทุกคนก็สามารถเดาได้ว่าดินแดนนั้นต้องอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของป่าแน่นอน หลายๆ คนอยากไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่โชคไม่ดีที่ไม่มีใครไปแล้ว สามารถกลับมาได้ เมื่อผู้ที่ไปที่นั่นเสียชีวิตหมดทุกคน พื้นที่ดังกล่าวจึงค่อยๆ กลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม และไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีกต่อไป แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ก็คือหยางเฉินได้ไปถึงพื้นที่ต้องห้ามที่ทุกคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้สำเร็จแล้ว ไม่มีใครสามารถจินตนาการได้ว่าสภาพอากาศที่แปลกประหลาดและเลวร้ายและมังกรทองที่ตกลงมาจากท้องฟ้าจะเกี่ยวข้องกับหยางเฉินด้วย ตอนนี้มีเพียงหลิวอยู่เยี่ยนและหลิวอยู่ห่างเท่านั้นที่แตกต่างจากคนอื่นๆ หลังจากเห็นมังกรทองบินไปในป่าลึก พวกเขาก็เกิดกังวลเกี่ยวกับหยางเฉินทันที จู่ๆหลิวอยู่หางก็นึกถึงสิ่งที่หยางเฉินเคยบอกเขาไว้ก่อนหน้านี้ เขารู้สึกกังวลทันที และพูดกับหลิวอยู่เยี่ยนว่า พี่สาวพี่ชายเฉินบอกก่อนหน้านี้ว่าเขาอยู่ในป่าทึบ เป็นไปได้ไหมว่าเขาทำให้ผู้เป็นเซียนแห่งหุบเขายาสวรรค์ในตำนานโกรธ เขาจึงทำให้เกิดสภาพอากาศเช่นนี้ มังกรทองตัวนั้นมันจะมาที่นี่เพื่อลงโทษพี่เฉินหรือเปล่า เราจะทำอย่างไรดี ตอนนี้เราไปหาพี่เฉินไม่ได้แล้ว เขาคงตกอยู่ในอันตรายที่นั่นคนเดียว บทที่ สามพันห้าร้อยหก สิบเจ็ด หลิวอยู่เยี่ยนก็มีความกังวลดังกล่าวเช่นกัน แต่เมื่อต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้ายผิดปกติเช่นนี้ ถึงแม้ว่าเธอจะต้องการตามหาหยางเฉินเธอก็ทำไม่ได้ เพราะเธอเคยพยายามมองหาเขามาก่อนแล้วในป่าทึบ ตอนนี้แต่ก่อนที่เธอจะถึงประตูลานบ้าน เธอก็ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้าย ฝนตกหนัก และเกล็ดหิมะตกลงมาในเวลาเดียวกัน ทำให้เธอเปียกไปทั้งตัวและสั่นไปทั้งตัวทันที ที่สำคัญที่สุดลมหนาวที่รุนแรงพัดพาเธอไปทางซ้ายและขวา ทำให้เธอไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ ในที่สุดเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมแพ้ เมื่อได้ยินสิ่งที่หลิวหยูหางพูดในขณะนี้ หลิวหยูเยี่ยนก็ถอนหายใจและพูดอย่างช่วยไม่ได้ พี่เฉินควรจะหาที่ซ่อนได้ เขาไม่ใช่คนเลว เขาจะไปล่วงเกินเทพเจ้าในภูเขาได้อย่างไร เขาจะไม่ถูกลงโทษอย่างแน่นอน แม้ว่ามังกรทองต้องการลงโทษใครสักคน ก็ต้องเป็นจางเหิงแน่นอน และเป็นไอ้สารเลว พวกนั้นไม่ใช่ พี่เฉินไม่ต้องกังวล เมื่อได้ยินสิ่งที่หลิวอยู่เยี่ยนพูด หลิวอยู่หางก็พยักหน้าและกล่าวว่าถูกต้อง คนเลวเหล่านั้นจะต้องถูกลงโทษพี่เฉินเป็นคนดีมาก เขาต้องได้รับพรจากพระเจ้าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา แม้ว่าพี่สาวและน้องชายจะพูดเช่นนี้ แต่ความกังวลเกี่ยวกับหยางเฉินก็ไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อย ท้ายที่สุดพวกเขาก็เห็นด้วยตาของตนเองว่าทิศทางที่มังกรทองตกลงไปนั้นคือที่ที่หยางเฉินบอกว่าเขาอาศัยอยู่ หลังจากที่พี่สาวและน้องชายเงียบไป ครู่หนึ่ง หลิวหยูหางก็ถอนหายใจและพูดว่ามันคงจะดีมาก ถ้าไอ้สารเลว จางเหิงถูกลงโทษจริงๆ และจะไม่มีใครรังแกคนอื่นตามใจชอบอีกต่อไปแล้ว หลิวหยูเยี่ยนสัมผัสศีรษะของหลิวหยูหางและปลอบใจเขา คนทำชั่วจะต้องถูกลงโทษไม่ช้าก็เร็ว ทางด้านของหยางเฉินเมื่อมังกรทองล้มลงวิหารบนภูเขาทั้งหมดก็สั่นสะเทือนราวกับว่ากำลังจะพังทลาย อย่างไรก็ตามมังกรทองไม่ได้ทำลายวิหารบนภูเขาดังที่จินตนาการไว้ แต่กลับเป็นเหมือนผีที่ทะลุเข้าไปในวิหารบนภูเขาโดยตรง และในที่สุดก็พุ่งตรงเข้าไปในร่างของหยางเฉิน ในเวลาเดียวกันพลังชี่อันยิ่งใหญ่ที่พุ่งออกมาจากหุบเขาก็พุ่งเข้าสู่ร่างของหยางเฉินพร้อมๆกับมังกรทอง ราวกับว่าเขาได้ดูดซับชี่ทิพย์จากสวรรค์และโลกในเวลาเดียวกัน รัศมีแห่งความหวาดกลัวสองดวงพุ่งพล่านอย่างรุนแรงในร่างกายของหยางเฉินแพร่กระจายไปทั่วทุกส่วนของร่างกายของเขา ร่างกายของหยางเฉินบวมขึ้นทันที และรู้สึกราวกับว่าเนื้อของเขากำลังจะระเบิดได้ทุกเมื่อ เส้นเลือดของเขาปูดโปนไปทั่วร่างกาย และหลอดเลือดของเขาถูกยืดออกจนหนาเท่ากับนิ้วมือ คาดว่าไม่มีใครในโลกบูโบราณเคยเห็นพลังชีที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มาก่อน หากใครเห็นภาพนี้ในเวลานี้จะต้องตกตะลึงตาค้างอย่างแน่นอน แม้แต่หยางเฉินเองก็ไม่เคยคาดคิดว่าคราวนี้ หลังจากความก้าวหน้าพลังชีมากมายจะไหลเข้าสู่ร่างกายของเขา ซึ่งทำให้เขาตกตะลึงอย่างมาก ใบหน้าของหยางเฉินบิดเบี้ยวไปด้วยความเจ็บปวด แต่เขารู้ดีว่าเขาต้องอดทนไว้มิฉะนั้นเขาจะตายทันที คราวนี้ต้องไม่เกิดข้อผิดพลาดใดๆหยางเฉินไม่กล้าที่จะแยกตัวเองออกไป แม้แต่น้อย เขาได้หมุนเวียนพลังชีในร่างกายของเขาด้วยทั้งหัวใจและจิตวิญญาณของเขา เขาพยายามอย่างดีที่สุดที่จะรวบรวมพลังชีที่แตกต่างกันสองอย่างจากสวรรค์และโลกเข้าด้วยกัน มังกรสีทองที่พุ่งเข้ามาในร่างได้กลายมาเป็นลมหายใจของท้องฟ้า ในขณะที่พลังชีที่พุ่งขึ้นมาจากส่วนลึกของหุบเขาก็คือลมหายใจของโลก การรวมตัวของสวรรค์และโลกก่อให้เกิดพลังที่เหนือธรรมชาติอย่างน่าสะพรึงกลัว ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่นักบู๊ธรรมดาจะต้านทานได้ หยางเฉินยังโชคดีที่มีร่างกายแก่นแท้ โดยกำเนิดและร่างกายของเขาได้รับการขัดเกลา ดังนั้นร่างกายของเขาจึงแข็งแกร่งอย่างยิ่ง หากไม่เช่นนั้นเขาคงถูกพลังชีระเบิดไปนานแล้ว หลังจากครู่หนึ่งพลังชีทั้งสองก็รวมเข้าด้วยกัน โดยสมบูรณ์ในที่สุด และเริ่มไหลเข้าสู่ตันเถียนอย่างบ้าคลั่ง หยางเฉินตะโกนเสียงต่ำออกมาทันที ทะลวง บทที่ สามพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่หยางเฉินตะโกนเสียงต่ำ เสียงดังตุบก็ดังขึ้นจากร่างของเขาทันที บูม ลมหายใจจากสวรรค์และโลกได้ทะลุผ่านโซ่ตรวนในตันเถียนของหยางเฉินที่ไม่สามารถทะลุผ่านได้ทันใด ออร่าทั้งสองที่พุ่งพล่านในตอนแรกดูเหมือนว่าจะสลายไปในทันที แต่หยางเฉินสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าออร่าชีนั้นถูกเก็บไว้แล้ว ฟู่ หยางเฉินถอนหายใจยาวๆอากาศขุ่นๆในปากของเขาราวกับผ้าไม้สีขาว และร่างของหยางเฉินที่แทบจะระเบิดก็กลับคืนสู่ภาวะปกติเช่นกัน ใบหน้าซีดๆของเขากลับเริ่มกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง และร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังชีอันเข้มข้น ความตื่นเต้นปรากฏบนใบหน้าของหยางเฉิน และเขาคิดกับตัวเองว่า ในที่สุดฉันก็ได้ก้าวผ่านขั้นวิญญาณแรกเริ่มแล้ว แม้ว่าฉันจะเจอกับผู้แข็งแกร่งที่มีพื้นฐานวิถีบู๊ระดับแดนนภาขั้นเจ็ดชั้นต้น ฉันก็สามารถเอาชนะเขาได้อย่างง่ายดาย เห็นได้ชัดว่าฐานการฝึกฝนของหยางเฉินในขณะนี้แข็งแกร่งที่สุดในโลกบูโบราณกลางแล้ว ตอนนี้หากเขาได้พบกับเกาเจิ้งชางและลูกน้องของเขา แม้ว่าอีกฝ่ายจะมีคนมากกว่า เขาก็จะไม่กลัวเลย และเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนอย่างก่อน หยางเฉินรอคอยวันนี้มานานเกินไป ทุกครั้งที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่ห่างจากความสำเร็จเพียงเล็กน้อย แต่เขาไม่สามารถฝ่าฟันไปได้ เขาไม่คาดคิดว่าจะประสบความสำเร็จในสถานที่แห่งนี้ หยางเฉินรู้สึกได้ว่าทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับวิหารบนภูเขาอันแปลกประหลาดที่เขาอยู่ตอนนี้ ถ้าไม่มีวิหารบนภูเขานี้ เขาคงไม่สามารถฝ่าด่านได้สำเร็จ วิหารบนภูเขานี้ดูแปลกมากและมักจะทำให้หยางเฉินมีความรู้สึกพิเศษเสมอ หยางเฉินไม่มีเวลาคิดมากเกินไปในขณะนี้ เขาทุ่มเทอย่างหนักเพื่อรวบรวมขั้นวิญญาณแรก เริ่มที่เขาเพิ่งจะฝ่าสำเร็จไปได้ และสภาพอากาศที่ผิดปกติภายนอกหลังจากที่หยางเฉินประสบความสำเร็จในการฝ่าฟันมาได้ ท้องฟ้าก็กลับมาแจ่มใสเหมือนเดิมโดยสมบูรณ์ ผู้คนในหุบเขายาถอนหายใจด้วยความโล่งใจทันที พวกเขาคุกเข่าลงบนพื้นด้วยความตื่นเต้น ก้มศีรษะหลายครั้ง และโค้งคำนับด้วยความศรัทธาไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของป่า พวกเขาเชื่อว่าเนื่องจากสภาพอากาศกลับคืนสู่ปกติแล้ว ต้องเป็นเทพเจ้าในป่าลึกที่ปรากฏตัว และช่วยหุบเขายาสวรรค์ไว้ ท้ายที่สุดแล้วในทุกวันนี้ทุกคนไม่ได้เห็นความหวังมากนัก และพวกเขาทั้งหมดเชื่อว่าหุบเขายาสวรรค์จะถูกทำลายอย่างแน่นอน แม้แต่จางเหิงผู้เย่อหยิ่งและชอบสั่งการอยู่เสมอ ก็ยังพาครอบครัวของเขาทั้งหมด ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่มาและทนทุกข์ทรมานโดยคุกเข่าอยู่ในลานบ้านของตัวเอง จางเหิงเองก็รู้ว่าตัวเขาเองได้ทำเรื่องชั่วร้ายมาหลายอย่างในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นเมื่อเขาเห็นสภาพอากาศที่เลวร้ายผิดปกติ เขาก็รู้สึกกลัวมากกว่าสิ่งอื่นใด เขามักคิดว่าเขาต้องตายแน่ๆ เพราะเขาทำสิ่งเลวร้ายไว้มากมาย แต่บัดนี้หลังจากคุกเข่าลงแล้วเมื่อทุกอย่างปกติความชั่วร้ายในกระดูกของเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงเลย และเขายังคงตัดสินใจที่จะทำความชั่วต่อไป ในหุบเขายาสวรรค์ผู้คนในที่สุดก็กลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้ว หยางเฉินยังคงฝึกฝนตนอยู่ที่วิหารบนภูเขาต่อไปเป็นเวลาสามวัน ก่อนที่จะหยุดฝึกฝนด้วยความพึงพอใจ ในขณะนี้หยางเฉินก็รู้สึกตื่นเต้นมากเช่นกัน เขาพยายามที่จะขยายความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขา เมื่อระดับการฝึกฝนของเขาถึงระดับสูงขึ้น จิตสัมผัสของเขาแข็งแกร่งขึ้นมาก และระยะที่เขาตรวจจับได้ก็กว้างขึ้นด้วย เมื่อความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาขยายตัวขึ้น หุบเขายาสวรรค์เกือบครึ่งหนึ่งก็ปรากฏอยู่ในสายตาของหยางเฉินทันที หยางเฉินมองเห็นได้ชัดเจนว่าเกษตรกรสมุนไพรในหุบเขายาสวรรค์กำลังเก็บสมุนไพรอย่างสิ้นหวังในขณะนี้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากสภาพอากาศเลวร้ายในช่วงนี้ พวกเขาจึงไม่ได้ขึ้นไปเก็บสมุนไพรบนภูเขาเป็นเวลานานแล้ว หากไม่ทำงานหนักขึ้นและยังเลือกกินอีก คุณจะต้องอดอาหารจนตาย หยางเฉินค้นหาทุกที่ด้วยจิตสำนึกของเขา และในไม่ช้าก็พบร่างของหลิวหยู่เยี่ยนและหลิวหยูหาง